LIBRARY ANYANEE Channel สวัสดีค่ะ อุ้มรักตอนที่ 12 มาแล้ว ห่างหายไปนานเลย แต่ตอนนี้มาให้ได้รับฟังแล้ว รับรองความสนุกเลยค่ะ มารับฟังกันดีกว่าค่ะ
บทที่ 12 สายวันต่อมา คุณธิรัตน์มองเอกสารสำคัญในมือชนิดที่ว่าตาไม่กระพริบจนถึงวินาทีนี้หล่อนไม่คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง ราวกับว่าตัวเองหลุดเข้าไปในความฝันก็ไม่ปานแต่มันคือเรื่องจริง เอกสารแผ่นนั้นคือทะเบียนสมรส วันนี้คุณธิรัตน์หยุดงาน1วันเนื่องจากธรรมดีบอกว่าจะพาตนไปทำบุญที่วัดและไปทำบุญลงศพให้กับมูลนิธิแห่งหนึ่งด้วยความที่ไม่ได้ทำบุญมานานหล่อนจึงโทรไปลางานทันทีและก่อนกนกก็อนุญาตให้ลาได้คุณธิรัตน์หวนนึกถึงช่วงเวลาอันแสนตกใจ และคนตื่นเต้นตอนที่ธันวดีเลี้ยวเข้ามาในสำนักงานเขตแห่งหนึ่งคนที่นั่งมาด้วยไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเขาคงแวะมาทำธุระก่อนไปทำบุญที่วัดตามบอกตนไว้ แต่พอเข้าไปด้านในเขากลับบอกหล่อนว่าตั้งใจเซอร์ไพรส์พาหล่อนมาจดทะเบียนสมรสซึ่งเขาได้เตรียมการไว้ทั้งหมดแล้วทั้งเอกสารตัวจริงที่ต้องใช้และพยานที่จะมาลงชื่อในทะเบียนสมรสด้วย นั่นคือนรภัทรกับดิษพงษ์ แม้จะตกใจหัวใจเต้นโครมครามเพิ่งรู้จากคำว่าดีใจจนเนื้อเต้นในหัวมีแต่คำถามทว่าคุณธิรัตน์ก็จดทะเบียนสมรสกับธันวดี หล่อนจำวินาทีที่เซ็นชื่อลงไปในช่องที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้ได้ดีว่า มือสั่นมากแค่ไหน หัวใจสั่นตามไปด้วย ไม่คิดว่าผลของการเป็นภรรยาแสนชังจะลงเอยด้วยการจดทะเบียนสมรส คุณธิรัตน์กลายเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของธันวดี ยังไม่หายตกใจหรือไง ธันวดีถามเสียงนุ่มคุณธิรัตน์ละสายตาจากทะเบียนสมรสเงยหน้ามองคนถาม ค่ะยังคิดว่าฝันไป หล่อนตอบพร้อมรอยยิ้ม ต่อไปนี้ทุกอย่างที่พี่ทำให้ลูกหมี ไม่ใช่ความฝันนะมันคือเรื่องจริงจากหัวใจสามีสุดหล่อคนนี้ ธันวดีตอบย้ำให้หล่อนมั่นใจ พี่จะไม่ให้ใครทำร้ายลูกหมีของพี่อีกใครกล้าทำแล้วก็น่าดู เป็นวาจารื่นหูมากคุณธิรัตน์รับรู้ได้ถึงความจริงใจจากเขาที่หล่อนไม่ถามถึงเหตุผลเช่นเดิมขอแค่ธันวดีดีกับตนก็พอ ขอบคุณค่ะพี่อิด เขายิ้มทำบางอย่างเอียงแก้มให้คุณธิรัตน์ที่รู้ความหมายขยับใบหน้าไปหอมแก้มเขา คืนนี้เปลี่ยนคำขอบคุณเป็นอย่างอื่นนะ เสียงเขาหวานเสมือนแววตา ลูกหมีตามใจพี่อิดค่ะ คุณธิรัตน์ไม่เกี่ยงงอน ธันวดีหันมายิ้มให้ภรรยา ขยับตัวหอมแก้มหล่อนซ้ำๆหลายครั้ง ก่อนขยับตัวนั่งตรงติดเครื่องยนต์ ขับมันออกจากจุดจอด มุ่งตรงไปยังวัดแห่งหนึ่งเพื่อทำบุญ เป็นสิริมงคลต่อการเริ่มต้นชีวิตคู่ ชนินไม่ใช่คนสายทำบุญ ไม่เคยคิดอยากทำบุญเลยสักครั้ง เรียกได้ว่าห่างไกลวัดก็ว่าได้ แต่ที่ต้องมาวัด เพราะมีเรื่องสำคัญคุยกับลุงชำ มักกทายกวัด เรื่องที่ชนินต้องการคุยกับลุงชำ ไม่ใช่เรื่องการทำบุญหรือจัดงานบุญ แต่เป็นเรื่องกู้เงิน วัชรพลพาคนอยากได้เงินมาหาลุงชำ พร้อมโฉนดที่ดินผืนหนึ่งมาค้ำประกัน โดยเงินที่ตกลงกันคือ 3 ล้านบาท หลังจากได้เงินตามต้องการ สองเพื่อนรักขอตัวกลับทันที วัชรพลมีงานที่ต้องสะสาง จึงแยกกับเพื่อนหน้าศาลา ไม่วายเตือนชลินเรื่องการเสี่ยงดวง มีหรือที่ชนินจะฟังคำเตือน ได้แต่พยักหน้าเท่านั้น วัชรพลเดินไปยังรถยนต์ของตน ส่วนชนินเกิดปวดท้องเบา เขาจึงเดินไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ไม่ไกลนัก คุณธิรัตน์เพิ่งรู้จักคำว่าอิ่มอกอิ่มใจก็วันนี้ ตอนสายหัวใจพองโตจนแทบแตกออกมา เมื่อเขาพาตนไปจดทะเบียนสมรส ส่วนตอนนี้หัวใจอิ่มบุญมาก ธันวดีพาคุณธิรัตน์มาวัดที่เดือนดาวมาบ่อยๆ จึงคุ้นเคยกับที่นี่พอสมควร หลังจากพาคุณธิรัตน์ไปไหว้พระ เขาพาหล่อนไปทำสังฆทานกับหลวงตา ตลอดเวลาที่ทำบุญ คุณธิรัตน์ไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากพนมมือไหว้พระ ธันวดีจัดการให้หล่อนทุกอย่าง เริ่มตั้งแต่ลงจากรถ ความที่วันนี้แสงแดดคล้ายคนโกรธใครมาเป็นร้อยปี ส่องแสงเจิดจ้ามาก ธันวดีนำร่มที่ติดรถไว้มากางให้คุณธิรัตน์ หล่อนหมายถือร่มไว้เอง ทว่าธันวดีไม่ยอม คุณธิรัตน์จะว่าอะไรได้ ได้แต่กล่าวขอบคุณ ส่งยิ้มหวานให้เขา ธันวดีไม่ได้ทำเพียงแค่นี้ ชายหนุ่มไปเอาดอกไม้ธูปเทียนมาให้ จุดธูปเทียนให้เสร็จสรรพ จากนั้นจึงพาหล่อนไปไหว้หลวงตา รอพี่แป๊บนะ พี่ขอเข้าห้องน้ำก่อน ธันวดีบอกภรรยาที่พยักหน้ารับรู้ ลูกหมีไปนั่งตรงนั้นดีกว่า จะได้ไม่ร้อน ธันวดีกางร่มให้กุลธิรัตน์เดินไปนั่งใต้ต้นหูกวางต้นใหญ่ที่มีม้าหินสองตัวตั้งอยู่ เมื่อภรรยานั่งเรียบร้อย เขาจึงก้าวเดินเข้าไปในห้องน้ำขณะกุลธิรัตน์นั่งรอธันวดี ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ไม่ได้เจอกันหลายเดือน เดินออกจากห้องน้ำและเดินมาทางที่กุลธิรัตน์นั่งอยู่ ส่งผลให้ทั้งคู่เจอกัน ลูกหมี ชนินที่เห็นพี่สาวก่อนส่งเสียงทัก กุลธิรัตน์ทำหน้าแปลกใจที่เห็นน้องชายในวัด ฟิล์มมาทำบุญเหรอ กุลธิรัตน์ถาม ยุ่งอะไรด้วย คนถามถึงกับอึ้งกับคำตอบ มาวัดก็มาทำบุญสิ ทำไมคนอย่างฉันเข้าวัดทำบุญไม่ได้หรือไง พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ แค่ถามดีๆ กุลธิรัตน์ตอบกลับน้องชายที่ไม่มีความสนิทสนมกันสักนิดเดียว คล้ายคนแปลกหน้าทั้งที่เป็นพี่น้องคลานตามกันมา ไม่เพียงแค่นั้น ชนินไม่เคยเห็นหล่อนเป็นพี่สาว เป็นคนในครอบครัว จริงๆแล้วฉันอยากมาวัดนะ มาวันที่เธอตายยังไงล่ะ รู้ไหมว่าคนที่บ้านอยากให้เธอตาย ไม่อยากให้อยู่เกะกะสายตา ช่างเป็นคำพูดบาดจิตบาดใจคนฟังเหลือเกิน ข้อนี้คุณธิรัตน์รู้ดี ไม่ว่าการกระทำหรือคำพูดของคนในครอบครัว บอกเช่นนั้นจริง แต่หล่อนก็หลอกตัวเองมาตลอด คิดว่าสักวันจะได้ความรักจากพวกเขาบ้าง เป็นความหวังที่ดูห่างไกลความเป็นจริงเหลือเกิน รู้ไหมว่าคนที่บ้านดีใจแค่ไหนที่เธอออกไปจากบ้าน บ้านฉันเลยไม่มีกลิ่นเหม็นสาบของเธอ ไปอยู่โน่นเป็นไงล่ะ สุขสบายหรือเปล่า ได้ข่าวว่าบ้านนั้นเกลียดเธอทุกคน ถ้าฉันเป็นเธอแล้วก็ ฉันคงไม่อยากมีชีวิตอยู่ คงจากโลกนี้ไปตั้งนานแล้ว ไม่อยู่ให้ใครเกลียดขนาดนี้หรอก หน้าด้าน หน้าทน ชนินต่อว่าพี่สาวอย่างไร้ซึ่งความเคารพ ตามประสาคนที่ถูกปลูกฝังให้เกียรติชังกุลธิรัตน์มาตั้งแต่เด็ก นอกจากคำพูดไม่น่าฟัง สายตาชนินมองกุลธิรัตน์อย่างไม่ใช่พี่น้อง และทำบางอย่างที่ทำให้ใครคนหนึ่งเห็นเต็มตา เธอนี่นะ ตายเมื่อไหร่ คุณย่าเลี้ยงฉลองแน่ ชนินจิ้มนิ้วชี้ไปยังหน้าผากของกุลธิรัตน์ที่เวลานี้ร้องไห้เสียใจกับคำพูดน้องชาย มึงทำอะไรเมียกู เสียงธันบดีดังมาพร้อมกับร่างกาย เขาเดินมาหากุลธิรัตน์ขยับสายตามองชายหนุ่มหน้าตาดีที่เขาคุ้นตา แต่จำไม่ได้ว่าเคยเจอที่ใดอย่างเอาเรื่อง อ้าวคุณอิดมากับลูกหมีหรือครับ ชนินหน้าซีดเมื่อเห็นธันบดี ผมเป็นน้องชายลูกหมีครับ จริงเหรอลูกหมี ธันบดีถามขณะโอบบ่าหล่อนไว้ ดึงร่างสาวให้ลุกขึ้นยืน ค่ะ หล่อนตอบเช็ดน้ำตา คุณเป็นน้องชายลูกหมี แล้วเมื่อกี้คุณทำกับลูกหมีแบบนั้นได้ยังไง แล้วทำไมเมียผมถึงร้องไห้ ธันบดีถามชนินเสียงเข้ม แววตาไม่เป็นมิตรคล้ายมีไฟแห่งความโกรธสุมอยู่ ว่าไง ตอบมาสิ ชนินตอบไม่ได้ หากต่อไปมีหวังโดนหมัดโดนเท้าอีกฝ่ายแน่ นึกแปลกใจอยู่ว่าทำไมคนที่ไม่เคยชอบหน้า ไม่ปรารถนาได้คุณที่รัตเป็นเมีย ถึงได้ปกป้องพี่สาวตนขนาดนี้ น่าจะไม่สนใจมากกว่ามิใช่หรือ แต่เขาคงไม่ถามเพื่อให้ได้คำตอบ เวลานี้ชิ่งหนีก่อนดีที่สุด ผมขอตัวก่อนนะครับ พอดีมีธุระด่วน ชนินรีบเดินหนีทันที ธันบดีทำท่าจะตามไปเอาเรื่อง แต่ถูกคุณธิรัตน์รั้งไว้ คุณอิดคะ เราไปกันเถอะค่ะ คุณอิดบ่นหิวไม่ใช่หรือคะ แม้ในตามีน้ำใสๆคลอ แต่หล่อนก็ยิ้มให้เขา ทำราวกับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เป็นเรื่องเล็กน้อย ไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะ ลูกหมีก็เริ่มหิวแล้วค่ะ ธันบดีไม่ได้กล่าวคำใด เขาไม่อยากถามให้คุณธิรัตน์เจ็บช้ำ นึกถึงคำบอกเล่าของมิ่งเมืองที่ว่าคุณธิรัตน์คือคนที่ครอบครัวไม่รัก ไม่อยากให้อยู่ร่วมบ้านด้วย จากภาพเมื่อครู่ทำให้ธันบดีคิดว่า หล่อนคงไม่ได้ถูกทำร้ายด้วยคำพูดอย่างเดียวแน่ ต้องมีความลับอีกหลายอย่างที่เขายังไม่รู้ คนอย่างธันบดีอยากรู้ต้องได้รู้ เดิมทีธันบดีตั้งใจทำให้วันนี้เป็นวันที่กุลธิรัตน์มีความสุข เป็นวันเริ่มต้นชีวิตคู่ของเขาและหล่อน แต่ความตั้งใจของเขาถูกดับลงเพราะชนิน กุลธิรัตน์ซึมตั้งแต่ออกจากวัด หล่อนพูดน้อยลง ถามคำตอบคำ เวลายิ้มก็รู้สึกได้ว่าฝืนยิ้ม แววตาหล่อนดูเศร้า ไม่มีชีวิตชีวาเหมือนก่อนหน้าได้เจอชนิน ธันบดีโกรธมาก ยังตั้งมั่นในใจว่าจะต้องรู้เรื่องความลับของคุณธิรัตน์ในส่วนที่ถูกปกปิดไว้ หรืออาจพูดได้ว่าเรื่องที่มิ่งเมืองกับพัชรินไม่เคยรู้ คุณธิรัตน์คงไม่ปริปากเล่าให้ใครฟัง คนฉลาดอย่างเขาคิดหาทางรู้ได้ไม่ยาก ศูนย์ขายมือถือยี่ห้อดังคือเป้าหมายแรกหลังจากกินอาหารเสร็จ คุณธิรัตน์ไม่ได้คิดว่าเขาซื้อโทรศัพท์ให้ตน พอรู้ก็ปฏิเสธตามเคย เพราะราคาแต่ละเครื่องแพงหลักหมื่น ราคา 5,000 สำหรับคุณธิรัตน์ก็ถือว่าแพงมากแล้ว ไปดูร้านอื่นดีกว่าค่ะ แต่ละเครื่องแพงๆทั้งนั้นเลย ลูกหมีไม่เคยใช้ของแพงค่ะ ไม่เคยใช้ก็ลองใช้สิ ราคาไม่แพงด้วย คุณธิรัตน์มองหน้าคนพูดว่าราคามือถือเกือบ 47,000 คือไม่แพง สำหรับธรรมดีอาจมองว่าราคาจับต้องได้ แต่สำหรับคุณธิรัตน์มันคือของใช้ฟุ่มเฟือยที่ราคาสูงเกินเอื้อม แต่ว่า หล่อนยังไม่ทันได้เอ่ยคำใด คนอยากซื้อชิงพูดกับพนักงานราวกับว่าไม่สนใจเสียงหล่อน รุ่นนี้มีกี่สีครับ รุ่นนี้มี4สีค่ะ ตอนนี้ที่ร้านเหลือสีดำสีเดียวค่ะ พนักงานตอบ งั้นจัดมาเลยครับ ค่ะ รอสักครู่นะคะ คุณอิดคะ มันแพงไปค่ะ ลูกหมีไม่เคยใช้ของแพง ไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้ด้วย ลูกหมีกลัวใช้ไม่คุ้มค่ะ เอายี่ห้ออื่นดีกว่านะคะ แค่ราคา 5-6 พันก็พอค่ะ คุณธิรัตน์พยายามรั้งความตั้งใจเขา ก็อย่างที่ฉันบอกเธอไงว่า ไม่เคยใช้ก็ลองใช้ ใช้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ใช้คล่องเอง รุ่นนี้มันมีลูกเล่นเยอะดีนะ ทนทานดีด้วย ฉันชอบ ฉันใช้มาตลอดเลย ธันวดีไม่ละความตั้งใจ มันอาจคุ้มสำหรับคุณอิดค่ะ แต่สำหรับลูกหมีมันไม่คุ้มหรอกค่ะ ลูกหมีไม่ค่อยมีเพื่อน นอกจากกิมกับปูจาก็ไม่มีเพื่อนคนไหนโทรหาลูกหมี น้ำเสียงดูเศร้าเล็กน้อย ธันวดีมองเห็น เขาจับมือสาวขึ้นมาบีบเบาๆ ก็ช่างคนอื่นสิ ใครไม่โทรหาเธอจะสนใจทำไม ฉันจะโทรหาเธอทุกวันเลย วันหนึ่งหลายๆ ครั้งด้วย ให้เธอเบื่อ หงุดหงิด และรำคาญจะต้องบอกให้ฉันหยุดโทร ขณะพูดใบหน้าธันวดีมีรอยยิ้ม ฉันซื้ออะไรก็รับไว้เถอะ เพราะฉันเต็มใจซื้อให้ ยังมีอีกหลายอย่างนะ ที่ฉันอยากจะซื้อให้เธอ ฉะนั้นห้ามขัดใจผัวเข้าใจไหม ค่ะ เข้าใจค่ะ หล่อนตอบรับอย่างจนใจ รู้ว่าปฏิเสธยังไงเขาก็ไม่ฟังอยู่ดี ยิ้มให้ฉันเห็นหน่อยสิ ตั้งแต่มาถึงห้าง ฉันยังไม่เห็นรอยยิ้มเธอเลย ใจฉันหมองมากเลยรู้ไหม เธอยิ้มทีไร ใจฉันคลึกครื้นน่าดู ธันวดียกมือจับแก้มภรรยาด้วยความอ่อนโยน คุณธิรัตน์เอียงแก้มซบฝ่ามือเขา ก่อนจะยกยิ้มหวาน เป็นรอยยิ้มสดใสกว่าเมื่อครู่มาก ต่อไปนี้ไม่ต้องสนใจใครนะ ไม่ว่าใครจะว่ายังไง รู้สึกยังไงกับเธอ เธอสนใจแค่ฉันคนเดียวพอ ฉันจะไม่ทำให้เธอร้องไห้ เสียใจ จะทำให้เธอมีความสุขเท่านั้น คุณธิรัตน์ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุของความเปลี่ยนแปลง หล่อนไม่อยากรู้ ขอแค่ธันวดีใจดีกับตนบ้าง ไม่เห็นตนเป็นขยะอยู่ในบ้าน แค่นี้ก็พอใจแล้ว อีกทั้งคำพูดเขาเกิดความอบอุ่นหัวใจกุลธิรัตน์ขึ้นมาทันทีทันใด ค่ะ คุณอิด ไม่เอา ไม่เรียกอย่างนี้ หล่อนทำหน้าฉงน เรียกว่าพี่อิดดีกว่า อยากฟังแบบว่าพี่อิดคะ พี่อิดขา คงจะเพราะน่าดู คุณธิรัตน์ยิ้มทำตามที่ธันวดีต้องการ ค่ะ พี่อิดขา ธันบดียิ้มบ้างแต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดคำใดพนักงานของร้านเดินเข้ามาหาเพื่อทำหน้าที่ขายมือถือให้สองสามีภรรยา ตามที่ธันบดีบอกคุณธิรัตน์ไว้ว่ามีของหลายอย่างที่จะซื้อให้เขาดูสนุกกับการเข้าออกร้านนั้นร้านนี้ไม่สนใจคำห้ามคำขอร้องให้หยุดซื้อจะว่าไปธันบดีกำลังเข้าข่ายคำว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุคุณธิรัตน์อ่อนใจไม่พูดห้ามเขาอยากซื้ออะไรก็รับไว้แม้ว่าข้าวของจะมากมายขนาดถือคนละสองมือยังไม่หมด จนต้องนำไปเก็บไว้ที่รถเพื่อการช้อปปิ้งร้านอื่นที่เขาอยากไปจะได้สะดวกขึ้น ก่อนกลับบ้านธันบดีพากุลธิรัตน์ไปกินอาหารญี่ปุ่นที่ไม่ใช่ซูชิชิ้นละ10 บาทที่หล่อนเคยซื้อกินตามตลาดนัดหรือริมข้างทางแต่เป็นร้านขึ้นชื่อที่มีอาหารให้เลือกกินหลากหลายรวมถึงซูชิเซตละเกือบ 1,000 บาท รสชาติต่างกับที่หล่อนเคยกินกับเพื่อนสนิทมากอร่อยสมราคา วันนี้ถือว่าธันบดีเติมเต็มความรู้สึกที่คุณธิรัตน์ไม่เคยได้รับจากใครเขาเอาอกเอาใจหล่อนทุกอย่างเปให้ไม่อั้นไม่สนใจราคาสิ่งของว่าแพงถึงหลักแสนขอเพียงแค่เขาพอใจจ่ายเท่านั้นแล้วเชื่อว่าธันบดีไม่หยุดการจับจ่ายซื้อของให้คุณธิรัตน์แค่นี้แน่นอน มันจะมาอีกเรื่อยๆอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ลัดดานั่งดูทีวีพร้อมจิบน้ำชาในห้องนั่งเล่น แม้สายตามองทีวีแต่ใจนางกลับนึกถึงเกตมณีหญิงสาวนิสัยไม่ดีที่เจอในห้องน้ำตอนแรกนึกไม่ออกว่าเคยเห็นที่ไหนมันนึกออกตอนที่รู้ว่านางแบบถูกเปลี่ยนตัวเป็นคุณธิรัตน์ที่กลายเป็นว่าเป็นดาวเด่นในงานได้รับคำชื่นชมไม่ขาดปากนางเห็นความเด่นดังของคุณธิรัตน์แทนที่จะดีใจที่ได้หน้าได้ตากลับไม่พอใจอยากกระชากคุณธิรัตน์ลงมาจากเวทีแต่ก็ทำเช่นนั้นไม่ได้เนื่องจากมีคนหนุนคุณธิรัตน์หลายคนแต่ละคนเป็นตัวบิ๊กของงานด้วย อนงเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นพร้อมการ์ดงานแต่งงานและบัตรเชิญงานการกุศล นางวางทั้งสองอย่างลงบนโต๊ะกระจก แล้วแม่นั่นเป็นยังไงบ้างล่ะหายท้องเสียหรือยัง ได้ยินประโยคคำถามแรกอนงไม่เข้าใจว่าแม่สามีหมายถึงใครพอได้ยินประโยคต่อมาถึงได้รู้ หายแล้วค่ะ อนงตอบก่อนแจงเพื่อไม่ให้แม่สามีสงสัย เมื่อวานตอนเย็นนงโทรไปคุยกับคุณนิ่มเรื่องงานของสมาคมค่ะนงเลยถือโอกาสถามค่ะ ฉันมีความคิดแปลกๆนะนง ยังไงคะคุณแม่ ลูกสะใภ้ถามกลับ ฉันรู้สึกแปลกๆกับนางเมย่าน่ะสิ เกลียดลูกหมีว่ามากแล้ว ทำไมถึงได้รู้สึกว่าเกลียดนางเมย่ามากกว่าลูกหมีก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน อนงชะงักกับคำพูดลัดดา มองหน้าแม่สามีด้วยประกายตาไม่พอใจ แต่ก็ต้องเก็บซ่อนความรู้สึกไว้เต็มกำลัง ทำไมคุณแม่รู้สึกอย่างนี้คะ คุณแม่ไม่เคยเจอหนูเมย่า เลยไม่รู้ว่าตัวจริงหนูเมย่าน่ารักมากเลยนะคะ สวยน่ารัก พูดจาก็เพราะค่ะ อนงพูดให้ลัดดาเข้าใจใหม่ ทำไมฉันจะไม่เคยเจอ ฉันเคยเจออย่า แถมยังเจอฤทธิ์ของมันด้วยนะ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเป็นลูกคุณนิ่ม แต่ทำไมกิริยามารยาทถึงเหมือนคนไม่มีสกุล ไม่ได้ถูกอบรมสั่งสอน เอ หรือว่าคุณนิ่มจะไม่เคยสั่งสอนลูกก็ไม่รู้ ลัดดานึกถึงเกตมณีก็เบ้หน้า คนอะไรก็ไม่รู้มารยาทต่ำ เคยเจอที่ไหนคะคุณแม่ คุณแม่จำผิดคนหรือเปล่าคะ ตอนแรกก็คุ้นๆหน้าจำไม่ได้ว่าเคยเจอที่ไหน มันนึกได้ก็ตอนอยู่ในงาน เพราะเธอเคยเอารูปให้ฉันดู นิสัยเลวสวนทางกับหน้าตามาก ยิ่งรัตดาพูดถึงเกตมณีในทางไม่ดี อนงยิ่งไม่พอใจมากขึ้น เมย่าทำอะไรคุณแม่คะ ก็มันแซงคิวฉันในห้องน้ำนะสิ แถมพูดจาไม่ดีใส่ฉันด้วยนะ ไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ อ๋อ ตอนนั้นหนูเมย่าคงปวดท้องหนักมั้งคะคุณแม่ เลยทำเสียมารยาท อนงแก้ตัวแทนเกตมณี อย่าไปใส่ใจเลยค่ะ ผ่านให้ความดันคุณแม่ขึ้นเปล่าๆนะคะ ก็จริง ฉันไม่อยากนึกถึงหรอกนะ แต่สมองกลับไปนึกถึงมันเองเนี่ยสิ ลัดดาไม่อยากเอ่ยถึง จึงเปลี่ยนเรื่องพูด ว่าแต่อิดหายเกลียดลูกหมีแล้วเหรอ คำถามนี้ทำให้อนงแปลกใจ ทำไมคุณแม่คิดแบบนี้คะ ก็ในงานเห็นตัวมันติดกัน อิดหนีไปด้วยตลอดเลย แนะนำให้คนนั้นคนนี้รู้จักลูกหมี แถมบอกด้วยนะว่าเป็นเมีย คนได้ยินอึ้งกันเป็นแถวที่อยู่ๆอิดมีเมีย ลัดดาตอบ จะว่าไปถึงอิดจะญาติดีกับลูกหมีหรือไม่ก็ไม่เกี่ยวกับเรานี่คะ เพราะเราถีบหัวมันออกไปจากบ้านแล้ว ใครจะรักใครจะเกลียดมันก็ช่างค่ะ เราไม่ต้องไปสนใจ อนงไร้เยื่อใยกับคุณที่รักอย่างแท้จริง ขณะนั้นอภิรักษ์เดินเข้ามาในห้องอีกคน คุยอะไรกันอยู่ครับ คนถามทรุดตัวนั่งใกล้ภรรยา วางถ้วยชาลงบนโต๊ะ คุยถึงลูกหมีอยู่ ลัดดาตอบลูกชาย คุณแม่คุยเรื่องมันด้วยหรือครับ ปกติไม่เคยเอ่ยถึง คนเป็นลูกสงสัย ก็แค่อยากรู้ว่าอิดไม่ได้เกลียดมันแล้วเหรอ แม่เห็นในงานตัวไม่ห่างกันเลย นงบอกคุณแม่ไปแล้วค่ะว่าช่างมัน ยังไงมันก็ออกไปจากบ้านเราแล้ว ไม่ต้องไปสนใจมันว่าใครจะรักหรือใครจะเกลียดมัน อนงบอกเพิ่มเติม นงพูดถูกนะครับ ช่างมันเถอะครับคุณแม่ มันพ้นไปจากบ้านนี้ก็ดีแล้ว ไปเป็นตัวซวยบ้านหลังนั้น ผมว่านะ บ้านนั้นต้องซวยหนักมากแน่ๆ เพราะอิดมาขอทะเบียนบ้านตัวจริงจากผม ตอนแรกผมก็สงสัยว่าจะขอไปทำไม แต่พอรู้ว่าจะเอาไปเป็นเอกสารสำคัญในการจดทะเบียนสมรสกับลูกหมี ผมก็เลยให้ไป ลัดดากับอนงตกใจกับคำบอกเล่าจากปากอภิรักษ์ที่ไม่คิดว่าเรื่องจะออกมาในรูปแบบนี้ ว่าไงนะ จดทะเบียนสมรสกับลูกหมีงั้นเหรอ คนเป็นแม่อุทานตกใจ สมองเกิดมึนงง ทำไมมันออกมาในรูปแบบนี้ล่ะ ตอนมันไปอยู่บ้านนั้นมีแต่คนเกลียดมันนะ ไม่อยากได้มันด้วยซ้ำไป ใช่ครับ เสียงอภิรักษ์คล้ายไม่ถูกร้อน ผมว่าดีออกที่มันจดทะเบียนสมรสกับอิด เพราะการที่อิดให้มันเป็นเมียถูกต้องตามกฎหมาย นั่นหมายความว่าอิดพอใจในตัวมัน เรามีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็ให้มันช่วย เราก็ทำเหมือนเดิม บังคับมัน มีหรือครับที่มันจะไม่ช่วยเรา ก็จริงนะคะคุณแม่ เราไม่จำเป็นต้องตกใจหรือสนใจเรื่องนี้ บ้านหลังนั้นคงซวยหนักมากที่ได้มันเป็นเหมือนคนในครอบครัว เราควรดีใจที่มันพ้นไปจากบ้านเรานะคะ อนงไม่ทุกข์ร้อนเช่นกัน เพราะคิดว่าอีกไม่นานคุณธิรัตน์ก็จะลาโลกนี้ นางไม่จำเป็นต้องใส่ใจใดๆทั้งสิ้น เมื่อทุกคนละเว้นความสนใจคุณธิรัตน์ทั้งสามจึงคุยกันเรื่องอื่น ระหว่างที่สนทนากันอยู่นั้น ข้อความทางไลน์ของอนงเด้งขึ้นมา นางกดเปิดอ่านก่อนตอบกลับด้วยสติกเกอร์ แล้วรีบกดออกจากแอปนั้นทันที
ตอนที่ 12 จบแล้ว เป็นไงคะ สมการรอคอยไหม คุณอัญญาณีบอกว่า ตอนหน้าจะมาให้เร็วกว่านี้แน่นอนค่ะ รอรับฟังเลย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ช่อง Library ANYANEE Channel ขอขอบคุณทุกการรับฟังค่ะ ขอให้มีความสุขในการรับฟังค่ะ